ไข่มดแดงก้อยไข่มดแดง พี่น้อง โอ้นี่ออมเคียงใน อาหารเช้า เดี๋ยวเบิ่งก่อน ซิมเบิ่งก่อน ออมเครื่องในไก่ มาก้อยไข่มดแดงมา เอายังใส่ในพริกแล้ว หอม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  หอมต้นเลย
หอมต้นนี้ แต่หอม
เอา หอมแดงใส่ก็ได้หอมเหมือนกันเอาข้าวคั่ว ข้าวคั่วข้าวคั่ว แป้งนัว เพราะว่าโอ้คักคักคักแป้งนัว มันเป็นผมบางไปเรื่อยๆน่ะ พริก ป่น บักนาวบ่ต้องใส่เด้อเพราะมันส้มอยู่แล้ว น้ำปลา น้ำปลาร้าใส่บ่จักหน่อยบ่
หน่อยนึง
ใส่หน่อยหนึ่งเอาใส่ หยุดโอ้ ต้นหอม เอาหอมหัวแดงใส่เลย
อืม
อยู่ทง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 หน้า คน ขึ้นโกโก้โคกว่านี่เงี้ยไข่มดแดงบ่ต้องขึ้นนะมดแดงมันหั่งอยู่ต่ำๆหน้านี่ ซิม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  ซิมเบิ่งซิมเบิ่ง
เข้ม
พอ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 
เข้มมาก
พอพอ คักคักคักเอาตัก สุดยอดสุดยอด แซ่บแซ่บแซ่บก้อยไข่มดแดง หากินยากเด้อพี่น้องเด้อ ไข่มดแดง ซิมอีกรอบ พอดี วิธี
ไว้มาล้างมือก่อนเด้อ
คันเฮาบ่มีต้นหอมก็เอาหอมหัวแดงใส่ก็ได้ ก็หอมคือกัน
กินข้าว
รสชาติดี พี่น้องนี่คือ หน้าตาของก้อยไข่มดแดง ของแซ่บของแซ่บ ปูสาเลยบัดนี้กิน ตักไปกินเลยบัดนี้ นี่ก็ออมเครื่องในไก่
เอากระแตงนะกระแตงมาเอา
อ๋อ
นี่มาความเดี๋ยวข่อยอุ้มอีหน่อยๆมา
แซ่บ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  ไปตำหมก ตำหุ่งบ่ได้ตำหรอกพี่น้อง ยามมื้อเช้า สุกจนบ่มีผู้กินโอ้ยเละหมดเลยบักหุ่งก็ได้ ต้องเอาทิ่มแล้วพี่น้อง รสเด็ดรสเด็ดรสเด็ดอ่ะสิตักแล้วบัดนี้ ตักอ่อม ตักอ่อมก่อน อาหารเช้า อ่อมเครื่องในไก่เนี่ย กินง่ายๆพี่น้องกินง่ายๆก็กินง่ายๆแหละเนาะของมันแล้วแหละเนาะ
จ้ะ ตาลุงเดี๋ยววะ มากินข้าวกันแกงมากินนะ
กำลังตักอาหารเช้า ครับ
อาจารย์เอาช้อนให้ด้วยนะจะกินข้าวเจ้า
ปั๊บ
ยายจะกินข้าวเจ้า
เทเลย เทเลยสุดยอดพี่น้อง
อาจารย์จะกินข้าวกล้อง
นี่แหละอาหารเช้าวันนี้
เอาลูกเห็นไหม
สุดยอดก้อยไข่มดแดง เดี๋ยวเอานี่ไปน้ำ
หัวเหนียวป่านหยังเนี่ยออกบ่ล่ะ
มาย่อมา
เอาลูกลูกปัง ลูกลูกกิน
ย่อมาย่อมาย่อมาโอ้บักม่วงกับมีบ่นี่
เอามีดหน่อยมานำมีดหน่อยมานำ
ครับ มีดหน่อยมามีดหน่อยมากิน
เพิ่นอารมณ์เสียละค่ะอารมณ์เสียละ
อ้าวครับผม บรรยากาศแบบบ้านๆเฮากินข้าวครับผม